สมสีเอ้ย สมสี สมสีผิงไฟกับคุณแม่นะคะ อุ่นไหมลูก อุ่นไหมครับ สมสีเอ้ย ดูกองไฟสมสีอุ่นมากเลย เช้านี้ที่บ้านเรานะคะ สมสีเดี๋ยวไฟไหม้มือนะลูก ลูกอย่าเล่นอย่างนั้นล่ะลูก เดี๋ยวแม่ให้กินมะขามหวานไหมลูก รอกินเค้กกับพ่อ เดี๋ยวพ่อเอาเค้กมา อ่ะ มะขามหวานไหม เออ กินมะขามหวานรอก่อน แซ่บป่ะลูก อ๋อ ลูกบ่กินมะขามหวาน โอ้ โลนึงเกือบ200เลยนะลูก หั่น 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 มูลี่ มูลี่ไปไล่ยิกรถ นิสัยไม่ดี เรียกมูลี่กลับมาเร็ว มูลี่กลับมา มูลี่อย่าเห่ารถ มูลี่เข้าบ้านแล้ว มูลี่นิสัยไม่ดี บ้านเราตอนเช้านะคะ อากาศดีดีค่ะ ดู แม่กับสมศรีก็นั่งผิงไฟที่มุมเก่ามุมเดิมนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะเพื่อนๆทุกคน ดูท้องฟ้า ท้องฟ้าแจ่มใสมาก อยู่บ้านนอกจะได้เปรียบคนในเมืองก็ตรงนี้แหละค่ะ ตรงที่เช้าๆมา อากาศสดชื่น มีเสียงนกเสียงกา เป็นบ้านสวนที่แม่สมศรีชอบมาก ไปอยู่ในเมืองได้ไม่กี่วันก็คิดถึงใจจะขาด แล้วยิ่งรู้ว่าสมศรีไม่กินข้าวนะ ร้องไห้หาแม่นะ แม่ก็จะอยากมาหาสมศรีทุกวันทุกวัน อ้าว คุณพ่อเอาขนมมาให้แล้วนะคะ ไหนแม่ดูสมศรีจะกินขนมเค้กเขาบอกแม่ มีเค้กหรือเปล่า อ๋อ นี่ไง ขนมเค้กของหนู หนูจะกินเค้กใช่ไหมลูก โอเค เดี๋ยวแม่แกะให้นะคะ เอาหมดทีเดียวไม่ได้ เดี๋ยวสมศรีเล่น เอาทีละครึ่งเนาะลูกเนาะ โอ้ สมศรีต้องกินเค้กเยอะๆนะคะ สมศรีเอ้ย กินเค้กเยอะๆนะลูก ไผก่อน จะบอกเราบ่ เออ เอาลูกอ่ะ เอาไม่กินเค้กเอา สมศรีเอ้ย
กินน้ำแน่
ขายยังอ่ะ
ได้ผักค่ะ
เอาผักมาเท่าไหร่อ่ะนั้น
มันละ10 บาท
เอา2 มัดค่ะ ถ้าเอาตังมาจ่ายค่าผักด้วย2 มัด คุณอาหนาวไหมคะผิงไฟกับสมศรีไหมเรียกเดียวเรียกเดียว
หนาวค่ะ
หนาวอีหลีเด้เนาะมือ16 องศานะจ๊ะ
มันหนาวก็เลยพาว่าฟ้าออกสิไปมั่วมาลำสิ
บ้านเจ้าของบ่
เจ้า
โอ้ยฉันเต้นบ่ได้ฉันนั่งรถเต้นได้บ่
ได้
เดี๋ยวฉันจะไป
นะ
เออไปสักเดียวแหละฉันหน้าผ้าตัดเพิ่งเซตเนี่ย
เอาเป็นหยัง
ไอ้แผลผู้พองอ่ะอยู่บ่อยู่กับบวมขึ้นมาเขาไม่กินเลยเพิ่งกลับจากอุดรจะว่าเพิ่นเห่อแม่เพิ่นบ่ยอมกินข้าว2-3
อ้าว
มื้อ
บ่เฮ
เดี๋ยวได้รอลุงเจ้าเอาเงินมาให้
้ย วันน่าวันน่า
ผอมเลยเขาไม่ยอมกินข้าว
บ่
ลูกจะกินผักไหมลูกเดี๋ยวแม่เอาผักให้กิน
อ่ะเอาบ่นี่กินบ่นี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 ่
เอาแหละขอบคุณค่ะ
เอ้ยกินผักกระเบน
เอาลูกจะกินผักอ่ะกินผักกินผัก
พุ่นน่ะโอ้เพิ่นมา
โอ้ลูกกินผัก
โอ้มันมากินผัก
เฮอแหละขนมเค้กไม่กินจะกินผักอ่ะ กินเป็นช่อๆเลยอ่ะ โอ้โอ้โอ
เออ้กินผัก
<laughs> เอ้ยมูลี่มูลี่เข้าบ้านไปเลยมูลี่เดี๋ยวรถเหยียบ
โอ้
กินผักนะ ขอบคุณหลายๆเด้ออ่ะ
ชอบกินผัก
จ้าชอบกินผัก สมศรีเป็นมังสวิรัติ
มาคุณรถน้ำเร็ว
พ่อหลอกมูลี่เข้าบ้านให้หน่อยดิ เดี๋ยวไปไล่ยิกรถเขา สมศรีจะกินผัก กินเยอะๆเลยลูก เดี๋ยวแม่ว่าลวกก่อนดีไหมผักสดๆไม่รู้ แต่ผักสวนนี้เขาบอกปลอดสารพิษนะ
กินนมด้วยนี่นะ
พ่อมาลอยมูลี่เขาในบ้านเห็นไหม อ้าวไปกินนมลูกไปกินนมกับมูลี่นะ มูลี่ก็ร้ายกาจไหนพ่อเอานมวางไว้ตรงไหนเออ สมศรีไปกินนมนะคะ สมศรีกินนมแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน